ต้องต้องเลือกคนแล้วครับ เลือกคนไปเป็นตัวแทนจังหวัดอุบลให้เป็นคนใหม่ ให้ประเทศ ให้บอกง่ายๆว่าให้จังหวัดเฮาดีกว่าเก่าลองเบิ่งก่อน ถ้าบ่ลองมันบ่จักเลยครับ นโยบายดีครับ ดีดีดีจนบ่บอกบอกว่าถึงพุ่นละ ถ้าเฮ็ดได้เนี่ยดีเบิดครับ เลือกอีกสมัยต่อไป
ทุกทุกคนก็มีมีอิหยังก็มีนโยบายมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจอยากพัฒนาบ้านเฮาจั่งซี้นะก็อยากเปลี่ยนค่ะคือเฮาเลือกผู้นี้ให้โอกาสผู้นี้แล้วเพิ่นเฮ็ดได้ส่ำนี้เฮาก็อยากเปลี่ยนลองเบิ่ง
ได้บ่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งอ่า
แม่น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 อยากให้โอกาสเว้าง่ายซะค่ะ
ขึ้นแต่ว่าถนนหนทางก็คือว่า เห็นแต่ก้อนหินเห็นแต่อีหยังที่ว่า มันขึ้นมานะ มันบ่ได้เป็นลาดยาง ถนน ไฟ
ไฟ เอ่อ เน้นไฟ
ที่สำคัญนั่นไฟ เพราะว่าขี้ยามันหลายแม่นขี้ยามันหลายอีหลี
ค่ะ
นี่เป็นเสียงสะท้อนของชาวอุบลราชธานีครับที่อยากจะเห็นการพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานีที่ไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของปากท้องการยกระดับเศรษฐกิจของคนในพื้นที่ บางคนก็อยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะเรียกได้ว่ายังไม่ค่อยเห็นพัฒนาเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอศรีเมืองใหม่ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองเรื่องของถนนหนทางไฟฟ้าส่องสว่างบางจุดก็ยังไม่มีบางจุดเนี่ยไม่ทั่วถึงนะครับขณะที่ชาวบ้านหลายคนเรียกร้องให้อบจ.อุบลราชธานีถ่ายโอนโรงเรียนในชุมชนมาในสังกัดแล้วก็ขยายโอกาสจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามไปจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเพราะไม่ต้องการให้ลูกหลานไปเรียนในตัวเมืองซึ่งจะเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายและลูกหลานก็จะมีความปลอดภัยระหว่างการเดินทางไปเรียนนอกจากนี้ยังอยากจะให้อบจ.นำนวัตกรรมใหม่ๆมาสนับสนุนภาคการเกษตรเพื่อลดต้นทุนการผลิตโดยเฉพาะอุบลราชธานีเนี่ยมีพื้นที่มากกว่าสิบล้านไร่นะครับเป็นพื้นที่การเกษตรไปแล้วห้าล้านแปดแสนไร่คิดเป็นถึงร้อยละห้าสิบแปดของพื้นที่ทั้งจังหวัด ส่วนใหญ่ปลูกข้าวมันสำปะหลังและก็อ้อยซึ่งพบการโรคระบาดเนี่ยบ่อยครั้งนะครับแล้วก็เรื่องของผลผลิตตกต่ำด้วย สำหรับสนามเลือกตั้งนายกอบจ.อุบลราชธานีมีผู้สมัครสี่คนครับคือหมายเลขหนึ่งจากพรรคเพื่อไทยนายการกันตินันนะครับอดีตนายกอบจ.ที่ชิงลาออกก่อนจะหมดวาระ หมายเลขสองครับคือนาย สิทธิพล เลาหวณิชจากพรรคประชาชนหวังช่วงชิงคะแนนจากกลุ่มคนรุ่นใหม่หมายเลขสามก็คือนางจิตรวรรณหวังสุภกิจโกศลเจ้าของกิจการโรงแป้งมันในโซนอีสานใต้แล้วก็เป็นน้องสาวของนายกอบจ.นครราชสีมาปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาพรรคไทยรวมพลังและหมายเลขสี่นายอธิปไตยสุยศรีมงคลซึ่งเป็นผู้สมัครอิสระนะครับ ศึกชิงเก้าอี้นายกอบจ.ในครั้งนี้เป็นการสู้กันระหว่างกลุ่มฐานการเมืองเดิมแล้วก็กลุ่มทุนที่เพิ่งจะขยายฐานธุรกิจแล้วก็การเมืองมายังโซนอีสานใต้ ส่วนกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่อันนี้ก็น่าจับตาเหมือนกันนะครับเพราะว่าคนกลุ่มนี้อยากจะเห็นการเปลี่ยนในสนามการเมืองเลือกเลือกตั้งระดับท้องถิ่นด้วยครับ